สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผมวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้กิมซุงนะครับผมเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆไกลพี่น้องเอาอยู่ข้างๆเถียง เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้อัดนะพี่น้องเนาะมาใกล้ๆครับผม นะพี่น้องเอาใกล้ๆเลยพี่น้องนี่ เอาอยู่ข้างเถียงคนเลยเด้อนี่ ไปโอเคผมมาหามาหาหน่อไม้กันครับผม ที่ประจำเลยเนาะ
อืม
ตัดง่ายนะครับ
อืมวางไว้เถียงนานั่นแหละ
นี่
อืม
พี่น้อง
อืม
ความนี่ก่อนเด้อ
อืม
นี่อีน้องนึงพี่น้องนี่นี่หักมาแล้วนี่
อืมหักเลย อืม
ตัดออกก่อนเนาะ
อืมตัดออก
นี่พี่น้องเบิ่งนะคุณ ไปเหยียบเลย
อืม
พี่น้องนี่
หน่อนี่
น้องนี่สวยๆนะพี่น้อง
ตัดจำเลย
ตัดจำเลยแล้ว โอ้ยสวยจังวะ
อืม
ว่ามันงาสางพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมอ่อนเลย
อืม สวย แล้วมันก็ขึ้นอีกน่าใช่ละ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกพี่น้อง ไปเดี๋ยวพายามอ้อมข้างหลังพี่น้องเพื่อที่ไปเบิ้งหน่อไม้ อีกก่อนนึงนี่พี่น้องนี่ ไป มาเด้อพี่น้องนี่หน่อไม้ครับผมข้างเถียงเฮาพี่น้องเถียงน้อยเฮา หน่อไม้กิมซุงนะพี่น้องครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้กันต่อครับ มาพี่น้องนะบงหวานบงหวานพี่น้อง นี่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  โอ้แข็งแข็งแข็ง
แข็งบ่
โอ้ย นี่พี่น้องบงหวานพี่น้อง เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้กินสดๆได้เลยพี่น้องมันหวาน นะครับ
อืม
เอามาอีน้องนึงเฉย
ปุ่นข้าง นั่นล่ะ อืม
อืมพี่น้องโอ้จนเน่าแล้วนี่
อืมเน่าบ่
เกือบแล้ว นี่พี่น้องบงหวาน
อืม
กินสดๆได้เลยพี่น้อง
อืมอีกนอนนั่งทาง
บงหวานให้
แต่มันยาว
ตามมาครับตามมาครับ
มันยาว
นี่เนี่ยเอามาเป็นไผ่ใช่เนาะ
เว้ยเอาไปโหลด ไผ่มันเยอะแล้ว
หักแล้วโอ้ยาวแถวนี้
อืม
นี่ตัดออก แล้วมันขึ้นมาพี่น้อง
เออ โอ้โห มันเยอะแล้วไผ่
อืม
อืมอืม อืมนอนหนึ่ง สวยเลยหน่อย อะไร
นี่พี่น้อง ไผ่บงไอ้อันนี้ไผ่กิมซุงครับผม
กิมซุง อืมแต่เป็นจัง
โอ้โห
สวยหน่อย
หน่อสวยๆพี่น้องอวบๆเลย เดี๋ยวเราสิเอาหน่อไม้อันนี้เอาไปเฮ็ด
หน่อไม้อัด
หน่อไม้อัดกันนะครับผม นี่ปะ แต่อีกหน่อหนึ่ง เป็น
นี่
น้อยๆอยู่ได้นี่เอาอยู่ปะเอาแล้วเนาะ
โบ๊ะน้อยๆนี่มา
นี่ไหม
เออนี่เอาอยู่
อืมพี่น้องพี่น้องนี่ สวยๆเลยเอาเพชรหน่อไม้อัดให้พี่น้องเด้อนี่ ซ้ำนี่ก็เอานะครับผม
แข็ง
แข็งเป๊กเลย เขาเอาแบบเน่าได้นี่
อืม
แบบเน่าพี่น้อง
อืม อืมมันกำลังขึ้นนะเธอนะ กำลังขึ้น
กำลังขึ้นงามๆพี่น้อง ป้าไปหาหน่อไม้กันต่อพี่น้อง
อันนี้ก็กำลังขึ้น
ไปออกไปฟังคุณเหมือนเขา
ฮะ
ที่กำลังขึ้น ที่ขึ้นแล้วขึ้นที่สูง เอาเพิ่มพี่น้อง ขึ้นสวยๆงามๆพี่น้อง
นี่กำลัง
กำลังขึ้นกำลังขึ้นได้เลย นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง ตัดเอาได้ป่ะนี่แข็งได้พี่น้องนี่ โอ้
อืม
หน่อสวยๆพี่น้อง นี่แข็ง
ฮะ
แข็ง
อืม
ไป
ฝัง ฝัง
นี่ครับผมนี่หน่อไม้ สวยๆพี่น้องเอาไปเฮ็ดหน่อไม้อัดกันครับผม ไปโอเคผมเดี๋ยวเราจะไปเอาหน่อไม้ไผ่บานพี่น้องยังเหลืออยู่ประมาณนอสองนอนะครับผมไป โอเคผม กลับมาพี่น้องมาเบิ้งหน่อไม้กันครับผม โอ้ป่า อย่าหาหน่อไม้มีไม่แค่นี้ เนาะ ทางเขาหกจังเลยได้พี่น้องเด้อ ง่ายๆเกือบตำกา
เห็นมาแล้วหน่อไม้
หรือ
อืม
ใช้บรรลุนพอแพงเลย โอ้ยเกือบเข้าไป
อืม
เกือบเนี่ย หน่อไม้ลงบ่นี่
อืม
ลงขึ้น โอ้โหแข็งเป๊กเลย
หมดเลยเต็ม
หมดไปพี่น้อง
อืม เอามีดน่ะตีตีออก
อืมพี่น้อง มาใหม่กันครับผม ไปโอเคครับ โอเคครับผมสำหรับหาหน่อไม้เฮามื้อนี้นะครับผมมีหน่อไม้กิมซุงครับผมแล้วก็หน่อไม้ไผ่หวานพี่น้องเนาะไผ่บงหวานนะครับผมแล้วก็ไผ่บานพี่น้อง นี่ครับ มันไกลพี่น้องนี่ นี่บงหวานนะพี่น้องด้วยนี่ มันกินได้เลยนะครับผมเนาะเพราะว่ามันเป็นไผ่หวานนะครับผม นี่ครับมันไผ่หวาน อันนี้กิมซุงเฮานะครับผมนี่ อันนี้กิมซุงทั้งหมดครับผมนี่ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นไผ่บานนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตาม ในการทำหน่อไม้อัดนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวภูไท พากินไปเที่ยวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ